ก่อนที่จะกล่าวถึงรายละเอียดในคลิปนี้ คุณควรจะต้องรู้ก่อนว่า ในเวลาที่ความร่ำรวยเริ่มเข้ามาหาคุณนั้น มันจะมาอย่างรวดเร็วและมากมาย จนคุณต้องประหลาดใจว่าความมั่งคั่งร่ำรวยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนมา จึงปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่านานหลายปี นี่เป็นความจริงที่น่าอัศจรรย์ใจ เพราะมันต่างจากการที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่า ความร่ำรวยต้องมาจากการทำงานหนักและเป็นเวลายาวนาน เมื่อคุณเริ่มที่คิดแล้วรวย คุณจะสังเกตเห็นว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นเริ่มเริ่มต้นด้วยสภาวะจิตใจ ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน และด้วยการที่เราแทบจะไม่ต้องทำงานหนักเลย สิ่งที่คุณต้องรู้คือ วิธีที่จะเข้าถึงสภาวะจิตใจที่จะดึงดูดเงินทองเข้ามา คนรวยเขามีวิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างไร สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือ ทันทีที่คุณจับปรัชญาของหลักการเหล่านี้ได้ และเริ่มนำหลักการนี้ไปใช้ ฐานะทางการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น ทุกๆสิ่งที่คุณจับต้อง จะเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินและผลกำไร ฟังดูแล้วดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลย หนึ่งในความอ่อนแอของคนส่วนใหญ่ก็คือ ความคุ้นเคยกับคำว่า เป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จจะอยู่กับคนที่มีจิตสำนึกแห่งความสำเร็จเท่านั้น ส่วนความล้มเหลวก็จะอยู่คู่กับคนที่ยอมให้ตัวเองจมอยู่ในสำนึกแห่งความล้มเหลว วัตถุประสงค์ของคลิปนี้ ช่วยให้เราได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการแปรเปลี่ยนจิตใจ จากสำนึกแห่งความล้มเหลวไปสู่สำนึกแห่งความสำเร็จ ความอ่อนแออีกอย่างหนึ่งก็คือ นิสัยชอบวัดสิ่งใดหรือผู้ใดก็ตาม โดยใช้ความรู้สึกของความเชื่อของตัวเอง บางคนรู้สึกว่ายากที่จะเชื่อว่าตนเองสามารถที่จะคิดแล้วรวยได้ ก็เพราะนิสัยในการคิดที่จมอยู่กับความยากไร้ ทุกข์ยาก ล้มเหลว และพ่ายแพ้ ความคิดแบบนี้ช่วยย้ำเตือนเรื่องของทัศนคติและนิสัยนั่นเอง ถ้าคุณสร้างนิสัยในการมองชีวิตตามทัศนคติของตัวเอง คุณอาจจะผิดพลาด เพราะเชื่อว่าข้อจำกัดต่างๆในตัวคุณได้ถูกตัวเองประเมินไว้แล้ว ว่าเป็นข้อจำกัดจริงๆ ข้อคิดสำหรับบทความนี้ หลักการแห่งความสำเร็จและรู้จักนำมันไปใช้ รู้ชัดในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการ เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถเข้าใจหลักการสำคัญเหล่านี้ได้ คุณก็อาจประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้เช่นเดียวกันค่ะ